ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับปอกันอีกแล้วนะคะวิดีโอวันนี้นะคะเพื่อนๆหลายคนขอกันเข้ามาเยอะอยู่เนาะ <laughs> ปอรู้สึกว่าปอพูดอย่างนี้กับทุกวิดีโอเลยว่ะหรือว่าคิดไปเองเปล่าไม่แน่ใจนะวันนี้นะคะปอจะมารีวิวน้ำหอมหรือว่าเปิดกลุ่ม Perfume Collection ของปอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะปอไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องน้ำหอมในช่องปอสักเท่าไหร่นะก็นะคะเห็นหลายๆคนขอกันมาก็เลยมาทำให้ดูกันแล้วเนาะปอจะบอกก่อนว่าปอเป็นคนที่ไม่ได้มีน้ำหอมเยอะขนาดนั้นนะคะคือแบบว่าที่มาเปิดกลุ่มให้ดูกันหรือเปิดคอลเลกชันให้ดูกันเนี่ยอันนี้คือทั้งหมดแล้วจริงๆปอไม่ได้เป็นคนที่ชอบสะสมน้ำหอมหรือว่าซื้อมาเก็บอย่างนั้นนะคะน้ำหอมที่ปอมีก็คือเป็นน้ำหอมที่ปอใช้จริงๆหรือบางตัวแบบเก่าแล้วเลิกใช้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ปอรู้สึกว่าน้ำหอมแบบเก็บไปนานๆกลิ่นเขาเปลี่ยนปะไม่รู้เหมือนกันนะเครื่องสำอางก็เหมือนกันแหละซื้อมานานๆเดี๋ยวมันก็เสียหมดอายุเนาะแต่ปอรู้สึกว่าปอเสียเงินกับเครื่องสำอางมากกว่าน้ำหอมเนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันจากที่เพื่อนๆเห็นกันด้านหลังนี้นะคะนี่คือกลุ่มน้ำหอมของปอนี่เองนะคะเห็นปะมีแค่นี้เองทุกคนคือแบบทุกคนอาจจะบอกพี่ปอมีน้ำหอมเยอะแบบไม่ได้เยอะเลยนะเปรียบเทียบกับคนอื่นที่มาทำ perfume collection กันมันไม่ได้เยอะ <laughs> อาจจะเยอะสำหรับคนปกตินะเพราะว่าปอก็มีใช้แบบเหลือๆเลยนะคะ <laughs> เราจะมารีวิวกันแต่ละตัวเลยนะว่าปอแบบรู้สึกยังไงกับตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยจะเริ่มที่ตัวที่แบบปอชอบแต่ไม่ได้ชอบขนาดนั้นก่อนค่อยแบบทิ้ง the best one for the last นะ <laughs> น้ำหอมตัวแรกนะคะที่ปอมีอยู่ในคอลเลกชันของปอนะคะคือ Givenchy Live Irresistible Blossom Crush นะคะนี่สวยมากทุกคนแต่จากที่เห็นคือปอแทบไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะปอจะอธิบายกลิ่นของเขาในแบบที่ปอเข้าใจแล้วกันทุกคนคือแบบไม่ใช่อธิบายแบบกลิ่นแบบ อุนตูแบบเนื้อปะคือเขาจะมีชื่อแบบศัพท์น้ำหอมของเขาอะปอจะอธิบายแบบศัพท์ของปอโอเคจะได้เข้าใจกันง่ายๆตัวนี้คือมันไม่ใช่ว่ามันไม่หอมนะแต่ปอแค่ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ค่อยหยิบมาใช้นะคะตัวนี้คือกลิ่นแบบ floral มากๆกลิ่นแบบดอกไม้แบบดมทีคือแบบจินตนาการดอกไม้เต็มสวนอะไรอย่างเงี้ยคือถือว่าหอมนะสำหรับปอแล้วก็มีความหวานค่ะ girly มากๆนะทุกคน คือมันไม่ใช่มันไม่หอมนะปอว่ามันหอมแต่ปอแค่ไม่ได้ค่อยหยิบมาใช้อาจจะหยิบมาใช้มากขึ้นนะคะตัวนี้ปอว่ามันคือแบบ floral มากๆแล้วก็หวานนิดๆนะคะนี่คือที่ปอพยายามออกมาได้น้ำหอมอะทุกคนเพื่อนน่าจะทราบกันถ้าคนไหนชอบน้ำหอมกลิ่นน้ำหอมของแต่ละคนมันก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของร่างกายแต่ละคนด้วยนะคะจากเพื่อนๆแต่อาจจะกลิ่นอีกกลิ่นนึงสำหรับปออะไรเงี้ยแต่ละคนกลิ่นมันแบบ มันเคมีออกมาไม่เหมือนกัน <laughs> ต่อไปค่ะตัวนี้คือ Gucci Flora นะคะ นี่ขวดสวยมากดูดีและแพงนะคะเดี๋ยวปอจะพยายามขึ้นราคาของแต่ละตัวไว้ให้ตรงหน้าจอนะคะอันนี้ราคาแอบแพงอยู่นะซื้อมาจาก EVEANDBOY แต่จำไม่ได้แล้วตัวนี้คือทั้งหวานและหอมคือปอดมจากขวดอย่างเงี้ยโอเคหอมใช่ไหมคะแต่พอปอฉีดที่ตัวทุกคนอันนี้หลายรอบแล้วนะฉีดที่ตัวแล้วแบบปอแบบไปนั่งบนรถต่ออะไรเงี้ยคือแบบรู้สึกแบบ เวียนหัวกลิ่นน้ำหอมตัวเองอะ <laughs> ปอไม่รู้มันจะเป็นกันหรือเปล่า มันหอมแต่มันแบบ มันทำให้เราเวียนหัว เออปอถึงไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ ตัวนี้อาจจะต้อง give it a go มากขึ้นอาจจะต้องใช้น้อยกว่าเดิมนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่นั่นแหละ แล้วปอเป็นคนแบบเวียนหัวง่ายมากทุกคน แบบนั่งรถแป๊บเดียวก็เวียนหัวแล้ว แล้วพอได้กลิ่นน้ำหอมเข้าไปยิ่งแบบโอ๊ยจะอ้วก เออ ตัวต่อไปมาพูดถึงตัวนี้กันดีกว่า ตัวนี้คือ Anna Sui Secret Wish นะคะ ตัวนี้คือเป็นน้ำหอมราคาน่ารักแต่กลิ่นเป็นแนวที่ปอชอบเลยทุกคน กลิ่นแบบหวานๆอะปอเป็นคนชอบน้ำหอมกลิ่นที่แบบหวานก็หวานไปเลยแล้วก็ floral นิดๆนะคะ จะแบบอยู่ประมาณแค่ช่วงเนี้ยแค่หวานแล้วก็ floral ตัวนี้ปอซื้อมาจาก Chemist Warehouse ที่ออสเตรเลียเนอะรู้สึกจะราคาแบบไม่ถึง 500-600 บาทอะแต่คือเขาก็ได้แบบปริมาณน้อยค่ะแต่คือแบบราคาไม่แพงเลยของ Anna Sui นะ แล้วปอแบบ ชอบกลิ่นเขาอยู่เลยปอรู้สึกว่าปอได้ scent นี้มาจากตอนที่ปอทำงานอยู่นะคะแล้วเพื่อนร่วมงานปอใช้ปอก็แบบเฮ้ยน้ำหอมกลิ่นอะไรทำไมกลิ่นหอมจังเลยแล้วเขาบอกว่านี่คือ scent ที่เขาใช้นะคะของ Anna Sui ปอไม่รู้เขาชื่ออะไรแต่คือหน้าตาขวดเขาแบบนี้นะคะราคาไม่แพงนะตัวนี้ถ้าเกิดคนไหนแบบชอบน้ำหอมกลิ่นแบบหวานหวาน floral floral แบบไม่ได้หวานมากแต่ floral นิดนึงเนี่ยต้องไปดูกันของ Anna Sui ตัวนี้ แล้วปอก็มีตัวนี้ของ Missguided ทุกคนแต่คือปอซื้อมาแล้วแบบมัน leaked everywhere เลยนะคะ ตัว label มันก็เลย rub ออกไปแล้ว Baby Powder จาก Missguided ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือแบบบล็อกเกอร์อังกฤษต่างประเทศที่โซนอังกฤษอะไรเงี้ยพูดถึงกันเยอะมากเลยนะคะไม่รู้ว่าพูดถึงเพราะชอบจริงๆ หรือพูดถึงเพราะว่าสปอนเซอร์เนาะแต่คือพอปอเห็นเขาพูดถึงกันปอก็แบบอ้าอยากลองบ้าง นี่ครับบิดขวดเขาขึ้นมาอย่างนี้ เก๋ๆสี rose gold ตัวนี้หอมเลยนะเพราะว่าแบบหอมแบบ คล้ายๆชื่ออะค่ะ Babes Powder คือแบบ กลิ่นมันเป็นแบบ แป้งนิดๆแต่เป็นแป้งที่แบบดูทันสมัยไม่ใช่แบบแป้งเด็กแบบ ไม่ใช่แป้งคุณย่านึกออกปะ แป้งที่แบบ ดูมีสไตล์ ถ้า <laughs> เกิดคนไหนแบบอยากจะไปดูกันตัวนี้คือราคาแบบไม่แพงเลย affordable มากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะสังเกตกันคือจะเห็นได้ว่าปอซื้อทางน้ำหอมที่ไม่ได้ราคาแพงขนาดนั้นหรือก็จะมีซื้อน้ำหอมราคาแพงบ้างค่ะปอแบบดูกลิ่นมากกว่าไม่ค่อยได้ดูแบรนด์ค่ะเพื่อนๆน่าจะรู้กันปอเป็นคนที่แบบ ไม่ได้แบรนด์ขนาดนั้นแต่คือถ้าเกิดมันได้อย่างที่เราอยากได้อะก็โอเค แต่คือถ้าเกิดว่าจะพูดยังไงเดี๋ยวปอเป็นคนที่แบบเวลาใช้จ่ายเรื่องเงินอย่างเงี้ยปอไม่ได้เป็นคนติดแบรนด์นะคะ แต่คุณภาพหรือว่ากลิ่นของสินค้าหรือว่าหน้าตาของสินค้าที่ออกมา มันต้องดูแพงทุกคน แต่คือมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นราคาแพง นั่นคือนิสัยการใช้เงินหรือแบบสไตล์การซื้อของของปอนะ แบบไม่ต้องราคาแพง แต่ดูแพง แต่ดูแบบมีสไตล์อะไรอย่างเงี้ยปอชอบเออ แล้วปอว่าตัวเนี้ยเออมันไม่ได้ราคาแพงขนาดนั้น แต่คือแบบมันดูมีสไตล์ชิคๆแล้วแบบน้ำหอมก็หอมดีเนาะต่อไปพูดถึงกลิ่นแป้งกันบ้างแล้วนะคะมาถึงตัวนี้กันดีกว่าตัวนี้คือแบบเป็น old favorite ของปอเลยก็ว่าได้นะ ตอนมัธยมถ้าเกิดถามว่าปอใช้น้ำหอมอะไรนะคะ คือตัวนี้เลยเออ มันคือ Baby Bubble Body Spray จาก Etude House นี่เองนะคะ ทุกคนตัวเนี้ยปอเคยบ้ากับมันมากงงมากคือแบบปอแบบฉีดทั่วตัวเลยนะ มันคือกลิ่นแป้งเด็กค่ะ เออ พูดแล้วก็ฉีดนิดนึง มันคือกลิ่นแป้งเด็กที่แบบปอชอบ <laughs> ขนาดตอนนี้ปอยังชอบอยู่เลยทุกคนมันกลิ่นแป้งเด็กที่แบบ baby แบบเหมือนเด็กเกิดใหม่อะปอคุณเป็นบ้าอะไรปอชอบแบบปอชอบกลิ่นแบบนี้อะตอนนี้ปอยังชอบอยู่ทุกคนแต่ปอจะชอบใช้ตอนวันที่แบบแต่งตัวชิลๆแล้วก็แบบไม่ค่อยได้แต่งหน้าอะไรเงี้ยปอจะใช้ค่ะแล้วแฟนปอก็จะแบบตัวเองทำไมกลิ่นเหมือนแบบเหมือนแป้งเด็กเลยวะปอก็แบบอ้าวก็ใช้ body spray กลิ่นแป้งเด็กนาง feel แบบ you อายุเท่านี้แล้ว you ไม่ควรที่จะกลิ่นเหมือนแป้งเด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่นั่นแหละเพื่อนคนไหนนะคะถ้าเกิดเป็นคนชอบกลิ่นแป้งเด็กหรือแบบว่าเป็นนักเรียนมัธยมที่แบบ ยังเด็กอยู่หรือแบบอยากได้ body spray ที่แบบ ไม่ได้แรงอยากได้เหมือนกับกลิ่น fresh fresh เหมือนเพิ่งออกมาจากห้องน้ำเพิ่งอาบน้ำมาตัวกลิ่นสะอาดสะอาดอะไรเงี้ยปอแนะนำตัวนี้มากๆเลยทุกคนจาก Etude นะคะ ราคาไม่แพงด้วยนะ คือปอใช้ตั้งแต่ตอนม.4 อ่ะจนตอนเนี้ย อันนี้คือซื้อใหม่แล้วนะ ไม่ใช่ขวดตั้งแต่ม.4 นะ ตอนนี้ยังชอบอยู่เลยอ่ะ เออชอบมากกลิ่นแป้งเด็กแบบสะอาดสดชื่น baby นะคะต้องไปดูกันของ Etude เพราะว่าตัวนี้หลายๆคนน่าจะแบบชอบกัน ถ้าเกิดคนไหนแบบได้เคยลองเนาะถูกด้วยราคาไม่ถึง 300 บาทมั้งปอซื้อมาจากเกาหลีเลยตัวนี้ ตัวต่อไปค่ะตัวนี้เป็น latest item สู่ collection น้ำหอมของปอเลยนะคะ มันคือตัวนี้ของ Ariana Grande นี่เองค่ะ น้ำหอมของ Ariana นะ มันคือรุ่นอะไรของเขาก็ไม่แน่ใจแต่คือมันเป็นฟูฟู สีขาวอย่างนี้ ปอชอบเพราะว่ามันมีตัวนี้เนี่ยแหละ ปอก็เลยซื้อมันมา แล้วกลิ่นเขาแบบ หอมดีกลิ่นแบบหวานแบบหวานเลยทุกคน ถ้าเกิดคนไหนไม่ชอบกลิ่นหวานคือจะต้อง stay away from this นะ มันหวานแบบ หวานอะปอใช้บ้างไม่ได้เยอะมากแต่เพราะมันหวานจริงนอกจากแบบต้องใช้แบบนิดๆอะไรเงี้ยแต่ที่ปอชอบคือ packaging เพราะมันมีแบบขนๆสีขาวปอก็เลยซื้อมันมา ตัวนี้ราคาไม่ได้แพงนะปอรู้สึกว่าเขาเซลล์อยู่ที่ Priceline ที่ออสเตรเลียค่ะปอเลยซื้อมาน่าจะแบบประมาณพันต้นๆเนาะเออ ต่อไปน้ำหอมตัวนี้ค่ะคือน้ำหอมตัวที่ปอมีแล้วมันไม่แบบเป็นกลิ่น floral หรือว่ากลิ่นหวานแบบขนมหวานๆเลยอะมันคือตัวนี้นะคะ Light Blue จาก Dolce Gabbana นี่เองนะคะปกติปอเป็นคนชอบแบบกลิ่นน้ำหอมหวานๆถูกไหมพอปอแบบได้จะซื้อน้ำหอมไงปอก็เลยแบบเออแบบอยากจะลองอะไรใหม่ๆบ้างไม่ใช่มึงจะหวานอย่างเดียวมึงหวานมีเต็มบ้านแล้วอะไรเงี้ยไม่รู้จะไปหวานทางไหนแล้วก็เลยไปเจอตัวนี้มานะคะ กลิ่นเขาจะมันแบบ musky อะทุกคนคือแบบผู้ชายยังใช้ได้เลยเพราะว่าตัวเนี้ย มันแบบไม่หวานเลยอะแต่คือแบบ musky แบบถ้าเพื่อนๆนึกถึงว่าเป็นคนที่จะใช้น้ำหอมตัวนี้ค่ะจะเป็นผู้หญิงที่แบบ มีวุฒิภาวะขึ้นมานิดนึง ไม่ได้แบบเด็กๆดีด้าดีด้าแล้วอะไรเงี้ยดูแบบขรึมมีวุฒิภาวะอะไรเงี้ยแต่คือหอมมากปอชอบมากถามว่าใช้บ่อยไหมก็ไม่ได้บ่อยแต่ถามว่าชอบไหมถือว่าชอบเลยนะคะสำหรับน้ำหอมที่ ไม่ได้หวาน และจริงๆเป็นคนชอบน้ำหอมหวานๆพอมาเจอตัวนี้คือแบบเฮ้ยชอบอยู่ชอบมากแฟนปอยังชอบเลยตัวเนี้ย ถ้าเกิดคนไหนจะลองเปลี่ยนแนวที่แบบเออออกจาก comfort zone จากน้ำหอมหวานๆ floral floral อะไรเงี้ยก็มาลองตัวนี้ได้เอาปอไม่ค่อยรู้เรื่องน้ำหอมทุกคนปอไม่รู้ว่าตัวนี้คือตัวที่ติดนานหรือไม่ใช่ติดนานไม่แน่ใจเหมือนกันเออถ้าเกิดใครรู้คอมเมนต์บอกมาใต้คลิปหน่อยนะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ใช้ใกล้จะหมดแล้วนะ ใช้บ่อยมาก ชอบมาก ตัวนี้คือแบบเป็นน้ำหอมที่หวาน แต่แบบหวานดูแบบผู้ดีดูมีคลาสอะไรอย่างเงี้ย มันคือตัวนี้ปอไม่รู้ชื่อเขาชื่ออะไรอ่ะ มันคือตัวนี้จาก YSL นี่เองค่ะ จากที่เห็นว่าปอใช้จะหมดแล้วนะ ใช้เกินครึ่งแล้วอ่ะ ชอบมาก เดี๋ยวจะเขียนชื่อแล้วก็ราคาไว้ให้นะคะ อย่างที่บอกทุกคนหวานแบบมีคลาสนิดนึงดูแพง แต่คือมันก็อาจจะแพงจริงๆนะคะน้ำหอมตัวนี้ หลายๆคนปอเห็นรีวิวก็ชอบน้ำหอมตัวนี้กัน ปอเคยเห็นเพจหนึ่งรีวิวว่าแบบถ้าเกิดวันไหนไปผับแล้วอยากได้ผู้ชายกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ต้องตัวนี้ <laughs> มันหอมจริงๆอ่ะปอชอบมาก ตัวนี้จะเป็นแบบผู้หญิงที่แบบมีความเปรี้ยวแซ่บแต่หวาน แต่ก็แบบดูมี อะไรนึกออกปะแบบไม่ใช่ผู้หญิงแบบเวทเวทเวททั่วไปไม่ได้เด็กๆแล้วดูแบบมีวุฒิภาวะแต่ยังแซ่บอยู่อะไรอย่างเงี้ยน้ำหอมกลิ่นนี้ทำให้ปอนึกถึงตอนที่ปอเพิ่งย้ายเข้าไปอพาร์ตเมนต์ปออพาร์ตเมนต์แรกที่เพื่อนๆเห็นกันอะแบบปอใช้น้ำหอมตัวนี้บ่อยมากแล้วพอดมทีไรทำให้ปอนึกถึง แบบสถานการณ์ณตอนนั้นตอนที่แบบปอเพิ่งย้ายเข้าอพาร์ตเมนต์ใหม่ๆความรู้สึกที่แบบเคยเป็นสถานที่ใหม่ๆเพื่อนเป็นกันหรือเปล่าปอเป็นอย่างนั้นอะกับเพลงแล้วก็กลิ่นนะคะที่จะทำให้ปอ brings back memory ตอนเก่าๆอะไรเงี้ยตอนนี้ทำให้ปอนึกถึงตอนที่ปอแบบนั่ง Uber ไปต่อขนตาแล้วก็ไปกินข้าวกินไก่กับคนที่เราคุยอยู่อะไร ตอนนั้นอะ <laughs> ดูเพอเจอร์ว่าปอ ต่อไปนะคะใกล้จะมาถึงตัวสุดท้ายใกล้จะหมดคอลเลกชันแล้วนะบอกแล้วไม่ได้มีเยอะทุกคนแต่ใช้จริงๆเห็นไหมมันคือ2ตัวนี้จาก Miss Dior นี่เองนะคะปอใช้ตัวนี้มากกว่านะอันนี้คือแบบปอใช้ทุกวันเลยช่วงเนี้ย ตัวนี้ใช้บ้างแต่ใช้ตัวนี้บ่อยกว่าเขาคือรุ่น Absolute Blooming อะค่ะเดี๋ยวปอจะเขียนราคาไว้ให้ตัวนี้เขาจะมาเป็น roller ball มากกว่าไม่ได้มาเป็นสเปรย์นะคะเวลาเราใช้ก็จะปาดตรงคอข้อมืออะไรเงี้ยที่เสื้ออะไรเงี้ยติดทนนานดีมากๆเลยนะแบบเนี้ยกลิ่นตัวนี้ปอชอบกลิ่นนี้มากกว่านะคะสีอ่อนกว่าแต่คือปอว่าเขาอาจจะเปลี่ยนสีมานิดนึงเพราะว่าปอมีมานานแล้ว ตัวนี้เขาจะมีความกลิ่นแบบหวานๆผู้หญิงผู้หญิงไม่ใช่หวานนะแบบกลิ่นลูกคุณหนูอ่ะกลิ่นแบบ floral ไม่หวานนะตัวนี้ปอก็ชอบนะแต่ไม่รู้ทำไมไม่ค่อยได้ใช้อาจจะต้องไปวางไว้ข้างล่างจะได้ใช้มากขึ้นเนาะแต่ตัวเนี้ยเขาก็กลิ่น floral นะแต่คือจะมีความแบบเผ็ดมากขึ้น <laughs> มีความเผ็ดนะคะ มันจะดูแบบ floral แบบ มีความตื้นลึกอะมีความลึกมากกว่าตัวเนี้ยที่บอกว่านะต่อไปค่ะตัวสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะทุกคนเป็นน้ำหอมตัวโปรดของปอในจักรวาลนี้ก็ว่าได้ปอใช้มาตั้งแต่อายุประมาณ 19-20 อะไรเงี้ยก็นานแล้วนะคะเกือบ5 ปีแล้ว <laughs> มันคือตัวนี้นี่เองทุกคนน้ำหอมตัวโปรดของปอนะคะคือ Chanel Chance สีชมพูนี่เองนะคะจากที่เห็นว่ามันจะหมดแล้วเนาะ ปอคิดของปอเองนะเนี่ย <laughs> อันนี้คือความคิดไม่ได้ใครมาบอกปอตัวนี้มันคือกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่น signature scent ของปอเลยอะที่ปอคิดนะ เพราะว่าปอชอบมันมากปอใช้มันมานานมากตั้งแต่ตอนสมัยปอเรียนตอนเด็กๆนะคะ นี่ขวดที่4ที่5แล้วอ่ะคือแบบใช้มานานมากเลยนะคะ ตัวนี้คือจะกลิ่น floral นะคะ แต่มันปออธิบายไม่ถูกอะทุกคน คือปอใช้แล้วปอนึกถึงตัวเองอะเอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ได้แบบจะอะไรนะ คือคนอื่นก็คงชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ปอเห็นแล้วคนชอบตัวสีชมพูคือตัวนี้แล้วก็ตัวสีเขียวเนาะ เพื่อนปอเพื่อนสนิทปอก็ชอบตัวสีเขียว แต่ตัวนี้คือแบบชอบมากหอม Chanel Chance นะแต่ตัวนี้จะบอกว่าโคตรแพงเลยนะคะทุกคน รู้สึกขวดเนี้ย จะประมาณ 6,000 กว่าบาทนะ ประมาณเกือบ 6,000 5,000 เลยประมาณอยู่ประมาณช่วงเนี้ย คือแบบปอชอบมันมากแต่แบบก็แพง <laughs> แต่คือขวดนึงก็ใช้อยู่ได้นานค่ะ มันไม่ต้องใช้เยอะเพราะว่ากลิ่นเขาแรงอยู่แล้วเนาะ ถ้าแบบเพื่อนคนไหนนะคะถามว่าเขาน้ำหอมที่ปอชอบตลอดกาลคืออะไร มันคือ Chanel Chance นี่เองนะคะอย่างที่ปอบอกอ่ะ ปอรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันคือกลิ่นแบบ signature scent ของปอเลย แต่คือพอออกคลิปนี้ไปหลายคนอาจจะไปซื้อตาม แต่ปอว่าโอเคไม่เป็นไร <laughs> ใช้น้ำหอมเหมือนกันได้นะปอโอเค <laughs> เป็นเพื่อนกันเนี้ยปอแบบเคยบอกเสมอว่าแบบแชร์น้ำหอมได้แชร์อะไรได้หมด นอกจากแชร์ผู้ชายนะคะ happy นะ <laughs> ถ้าเกิดว่ามองหาน้ำหอมที่แบบ แบบมีอีกระดับหนึ่งที่แบบว่าราคาแบบโอเคไม่ได้อยู่ใน budget ขนาดนั้นนะคะปอแนะนำให้ไปลองมากๆ Chanel Chance นะคะสีชมพูชอบมาก แต่ปอเลิกใช้เขาไปสักพักหนึ่งนะคะเพราะว่ามันจะหมดแล้ว แล้วปอแบบยังไม่อยากเสียเงินซื้อใหม่ไงก็เลยแบบลองใช้ตัวอื่นที่มีอยู่บ้างจะไม่ต้อง <laughs> ไปควักกระเป๋านะคะเพราะตัวอื่นที่มีให้ใช้เยอะแยะแต่ไม่ใช้ไงมาใช้อยู่ตัวเดียวปอจะเป็นคนแบบนี้ทุกคนคือแบบของเยอะแยะมีนู่นมีนี่ให้ใช้เยอะแยะใช่ไหมแต่เวลาเจออะไรที่แบบชอบแล้วจริงๆอ่ะที่แบบมันอยู่ในใจปอแล้วอ่ะปอจะใช้แต่อันนั้นอันเดียวไม่สลับเปลี่ยนใจไปใช้อย่างอื่นเลยอ่ะซึ่งแบบมันก็ดีอ่ะแต่คือแบบของยูก็เยอะยูควรที่จะแบบใช้อย่างอื่นบ้างนึกออกปะ สลับสลับกันไปนะคะก็ประมาณนี้นะคะ Perfume Collection มารีวิวน้ำหอมที่ปอชอบเพื่อนๆได้ดูกันนะคะปอหวังว่าเพื่อนทุกคนจะชอบวิดีโอนี้กันเหมือนเดิมนะ เพื่อนๆคนไหนมีน้ำหอมตัวไหนแนะนำปอนะคะคอมเมนต์บอกปอมาใต้คลิปหน่อยนะเพราะปอเป็นคนที่แบบเอาจริงปอไม่ค่อยได้ค้นหาน้ำหอมใหม่ๆเท่าไหร่แบบเจอก็ซื้อเลยไงแต่อยากจะลองซื้อแบบอันใหม่ๆบ้างอะไรเพราะว่าไม่ได้ซื้อน้ำหอมมานานแล้วนะเพื่อนๆคนไหนนะคะชอบวิดีโอนี้นะก็เหมือนเดิมเลยนะคะอย่าลืมกด Like thumbs up ให้ปอด้วยนะปอจะดีใจไปอย่างมากเลยนะคะและคนไหนที่เพิ่งเข้ามาดูปอเลยไม่ได้กด subscribe นะคะก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe สีแดงด้านล่างเลยนะคะแล้วจะกลับมาเจอกันอีกนะวันนี้ปอก็ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะบ๊ายบาย